ตื่นตื่น ลูกค้าอยากดูรีวิวชุดนี้ครับ
อยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยชุดเนี้ย
โอ
ไปดู
เค สวัสดีค่ะอยู่เหมือนเดิมเช่นเคยคนนี้สภาพอาจจะเหมือนตื่นนอนสักนิดนึงค่ะจริงๆเตรียมกันมานะคะวันนี้นะอยู่กับชุดเครื่องเสียงนะคะติดบ้านนะคะในราคา 11,900 บาทคุณลูกค้านะคะคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านนะคะกับที่กำลังมองหานะคะชุดคาราโอเกะชุดเล็กๆนะคะไว้ร้องคาราโอเกะกับครอบครัวในบ้านขอแนะนำอีกหนึ่งชุดกับชุดเครื่องเสียงชุดนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะมาดูในส่วนของสเปคตู้กันค่ะตอนนี้นะคะตู้กลางคอลัมน์จะเป็น 6.5 นิ้ว 2 ใบเบสเป็นเบสเทอร์โบ 15 นิ้ว 1 ใบนะคะงานตะแกรงเป็นงานตะแกรงฉีกทั้งหมดเลยส่วนวัสดุนะคะเป็นไม้อัดแท้ทนทานต่อการใช้งานแน่นอนดูในส่วนของเครื่องปรุงเสียงกันบ้างตัวนี้นะคะเป็น Power Mix Proplus PMX 422X นะคะตัวนี้นะคะ EQ Effect ครบในตัวนะคะสามารถเชื่อมบลูทูธได้ volume เบสกลางแหลมตัวนี้แล้วก็มีสามารถเสียบไมค์สายนะคะได้ถึง 4 ช่องเลยสำหรับเซตนี้นะคะยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะในเซตนี้ก็จะมีไมค์สายอีก1ตัวแล้วก็สายลำโพง 5 เมตรอีก 1 สายให้ไปอีกนะคะสำหรับเซต2x1 เซตนี้เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงกันดูค่ะ
อายคงมีเจ้าของแล้วเจ้าของแล้วบ่หันตาเข้ามาลำแต่อยากคำอยู่ผุดคงลืมน้องผู้อยู่โอ้ยจังแม่นเบาสู่ปล่อยหัวอกพังดังปอ ดังปอหัวอกพังดังปอ ตั้งตารอทุกวันมีเหือดหายตั้งตารอทุกวันมีเหือดหายนี่หรือผู้ชายหัวใจคงทำด้วย ไปกินหมูแห้งสุกทีไปกินหมูแห้งสุกทีไปมีคนก็ไกลยกอกคนสูงเงินล้นหน้าหมดแต่ผู้สาวน้องได้ข่าวมีแฟนหลายคนนำกระโดดนอชายคือถิ่นสาวกาลสินธุ์ ผิดหวังแล้วเออ เออ เออเออละนา
เป็นยังไงกันบ้างคะได้ฟังเสียงไปแล้วนะคะคุณลูกค้าสนใจนะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจบริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดหรือว่าอยากฟังเสียงแบบคมชัดสามารถเดินทางมาได้ที่บริษัทเอกซาวด์ชัยภูมิจำกัดสาขา2นะคะเราจะมีเซลล์สุดหล่อนะคะหรือว่าเกือบหล่อต้อนรับอยู่นะคะฝากไว้ด้วยนะคะกับชุดเครื่องเสียง2x1 11,900 บาทกับเซตนี้นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนหากมีสินค้าดีๆตัวไหนอีกรอติดตามชมได้เลยกับคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้น้องปังขอตัวลาไปก่อนนะขอบคุณและสวัสดีค่ะ